ทางด้านสำนักข่าวรอยเตอร์ก็ได้รายงานเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ว่าแหล่งข่าวนั้นระบุว่า Goldman Sachs Group Incorporated วาณิชธนกิจรายใหญ่ของสหรัฐกำลังวางแผนที่จะเลิกจ้างพนักงานหลายพันคน เพื่อปรับลดค่าใช้จ่ายและบรรลุเป้ากำไรของธนาคาร โดยการปลดพนักงานนั้นเป็นสัญญาณล่าสุดที่บ่งชี้ว่าการปรับลดกำลังเร่งตัวไปทั่วทั้ง WallStreet เนื่องจากรายรับจากวาณิชธนกิจลดลงในปีนี้ ท่ามกลางการชะลอตัวของการควบรวมกิจการและการเสนอขายหุ้น โดย GoldmanSachs มีพนักงานจำนวน สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย คน ณ สิ้นไตรมาสที่ สาม หลังจากเพิ่มจำนวนพนักงานจำนวนมากในช่วงที่เกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งจำนวนพนักงานจะยังคงสูงกว่าระดับก่อนเกิดโรคระบาด ซึ่งจำนวนพนักงานอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันสามร้อย คน ณ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยแหล่งข่าวกล่าวว่าจำนวนพนักงานที่จะได้รับผลกระทบจากการปลดพนักงานนั้นยังคงอยู่ระหว่างการหารือและคาดว่าจะสรุปรายละเอียดได้ในต้นปีหน้า ขณะที่แหล่งข่าวอีกรายก็ระบุว่าธนาคารกำลังชั่งน้ำหนักการตัดกลุ่มโบนัสประจำปีในปีนี้ ซึ่งตรงข้ามกับการเพิ่มขึ้น สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับวาณิชธนกิจที่มีผลงานดีที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยหุ้นของบริษัทนั้นร่วงลง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อขายของวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ควบคู่ไปกับหุ้นของ เจ พี Morgan Chase และ Morgan Stanley ที่ร่วงลง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ขณะที่หุ้นโกลแมนร่วงลงเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ แต่ก็ยังมีประสิทธิภาพดีกว่าดัชนีธนาคาร เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ซึ่งลดลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปี และนอกจากนี้ธนาคารยังส่งสัญญาณว่ากำลังลดความทะเยอทะยานสำหรับมาคัส ซึ่งเป็นหน่วยผู้บริโภคที่ขาดทุนในเดือนตุลาคม โดยโกลแมนยังวางแผนที่จะหยุดการให้สินเชื่อผู้บริโภคที่ไม่มีหลักประกันอีกด้วย และทางด้านเดวิดโซโลมอน ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ซึ่งเข้ารับตำแหน่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้พยายามกระจายการดำเนินงานของบริษัทร่วมกับมาคัส ซึ่งถูกวางไว้ภายใต้ธุรกิจความมั่งคั่งในเดือนตุลาคม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการสับเปลี่ยนการบริหารที่รวมหน่วยการค้าและวาณิชธนกิจเข้าด้วยกัน ขณะเดียวกันนั้น เซมาฟอร์ ก่อนหน้านี้ก็ได้รายงานว่าโกลแมนจะเลิกจ้างพนักงานมากถึง สี่พัน คน เนื่องจากธนาคารนั้นต้องดิ้นรนเพื่อให้บรรลุเป้าหมายผลกำไร ส่วนทางด้านอีลอน มัสก์นั้นก็กำลังมองหานักลงทุนรายใหม่เพื่อซื้อหุ้น Twitter โดยอีลอน มัสก์จะขายหุ้นที่ราคา ห้าสิบสี่จุดสอง ดอลลาร์ต่อหุ้น ซึ่งเป็นราคาเดียวกับที่เขาซื้อ Twitter มาด้วยราคารวม สี่จุดสี่ หมื่นล้านดอลลาร์ เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาโดยเว็บไซต์ข่าวเซมาฟอร์ได้รายงานว่าจาเรตเบลชอว์ กรรมการผู้จัดการของสำนักงานครอบครัวของอีลอน มัสก์ได้ติดต่อนักลงทุนที่มีศักยภาพในสัปดาห์นี้เพื่อเจรจา ขายหุ้น Twitter บางส่วน โดย รอส เกอร์เบอร์ ผู้บริหาร เกอร์เบอร์ คาวาซากิ เวลท์ แอนด์ อินเวสท์เมนต์ แมเนจเมนต์ และได้เข้าร่วมในการซื้อกิจการของ Twitter ก่อนหน้านี้นั้น ได้ยืนยันการติดต่อดังกล่าว ซึ่งสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่าความพยายามในการระดมทุนเกิดขึ้นหลังจากเกิดความปั่นป่วนใน Twitter โดยอีลอน มัสก์ได้สั่งปลดพนักงาน ยกเลิกนโยบายของบริษัทที่มีมาอย่างยาวนาน ตลอดจนการคืนสถานะให้กับบัญชี Twitter ที่ถูกระงับ โดยล่าสุดในสัปดาห์นี้ Twitter ก็ได้สั่งระงับบัญชีของนักข่าวหลายคนที่อีลอน มัสก์ระบุว่าทำให้ครอบครัวของเขาตกอยู่ในอันตรายด้วยการเปิดเผยข้อมูลตำแหน่งเกี่ยวกับเครื่องบินส่วนตัวของเขา โดยอีลอน มัสก์เป็น ซี อี โอ ของ Tesla และ SpaceX ได้ยอมรับในช่วงที่ผ่านมาว่าได้จ่ายเงินมากเกินไปเพื่อซื้อหุ้น Twitter แต่ก็แสดงความเชื่อมั่นต่อแนวโน้มของ Twitter ในระยะยาว โดยอย่างไรก็ตาม Twitter ยังไม่ได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับรายงานข่าวนี้ ซึ่งเซมาฟอร์รายงานว่าเอกสารที่ประกาศโอกาสการลงทุนใหม่ใน Twitter ระบุว่าเป็นการเสนอขายหุ้นสามัญในราคาและเงื่อนไขเดิม โดยกำหนดเป้าหมายปิดการขายสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ซึ่งเอกสารดังกล่าวระบุว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นมีขึ้นเนื่องจากการเรียกร้องอย่างมากที่จะลงทุนใน Twitter ซึ่งเกอร์เบอร์กล่าวว่าเขาวางแผนที่จะติดต่อกับลูกค้า ซึ่งหลายรายถือหุ้นจำนวนมากใน Tesla เพื่อที่จะประเมินความสนใจของพวกเขาในข้อเสนอของ Twitter สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ